เอาออกมา ชอบตัวไหนเอาออกมา เอาออกมาสามอันนะ อ่ะ ช่วย เอามาสามอัน คาบออกมาเลย ขอสามอันนะ ไม่ให้กิน เอามา อันไหน อันไหน อันนี้ใช่ไหมอืม ได้ละอันนึงอ่ะ ได้ละอันนึงนู่นอยู่นู่นอ่ะเอามาอีก อืม เอาสองอันเลยเหรอทีเนี้ย อืมได้ครบละ โอ๊ยเขาไม่ให้กิน เอาออกมา ได้ครบละ อันนี้ไว้ก่อน มาแกะดู สามอันนะคะ ขอตัวช่วยก่อน มันใหญ่ว่ะ เอาไม้ เออไม้ดันออก ได้หนึ่งตัว เอา สอง สาม โอเคมาดูกัน แกะยากจัง แปดมาจ้ะ แปดนะจ๊ะ แปดจ้ะ อุ้ยแปดแปดมาทีเถอะ แปดแปดแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดศูนย์ศูนย์แปดนะแปดแปดศูนย์ เออ เจ้าแม่ เจ้าแม่ดำให้มาแปดแปดศูนย์นะคะ ชอบก็ตามเด้อไม่ชอบก็ ผ่านไป